ค่ะ เราเริ่มต้นนะคะจากการละลายเนยค่ะนะคะ เอาเนยนะคะละลายในน้ำร้อนนะคะ ที่เราไม่ละลายกับเตาแก๊สโดยตรงเนี่ยเพื่อไม่ให้เนยมันไหม้นะคะ เราคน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 จนเนยละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เตรียมเนี่ยเอาไว้ จากนั้นค่ะ ไข่แดงสามฟองค่ะใส่ลงไป ขั้นตอนที่เราจะทำซอสนะคะ ไข่แดงสามฟอง ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย มะนาว ทั้งหมดนี้นะคะ ปรุงรสแบบพอดีพอดี พอดีพอดีก็อร่อยได้ค่ะ คนคนคนค่ะ แล้วก็เอาไปกวนนะคะ เอาไปคนที่น้ำร้อนอีกเช่นเดียวกันนะคะ ให้และให้เนยนะคะกับไข่แดงนั้นนะคะ เราต้องตีกวนลงไปอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เพื่อให้เนยกับไข่แดงนั้นรวมเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆ เพราะฉะนั้นมือเราต้องไม่หยุดกวนเลยค่ะนะคะ เทเนยไปทีละนิดจนหมด ค่อยๆตีไปค่ะ จนกระทั่งเนื้อซอสนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ เราก็เตรียมเอาไว้ละ นี่คือ Hollandaise sauce นะคะ เริ่มต่อไปค่ะ ด้วยการตั้งน้ำให้เดือด เทน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ วนน้ำร้อนนะคะ และก็หรี่ไฟให้ไฟเพียงแค่เดือดปุดๆเท่านั้น จากนั้นค่ะ เทไข่ไก่ลงไป แล้วก็กวนน้ำนะคะ วนๆน้ำ ไข่ไก่ตรงนี้ค่ะ จะค่อยๆเซตตัวเป็นก้อนขึ้นมา เมื่อไข่แดงสุกอย่างที่เราต้องการแล้วมาพักไว้ในน้ำเปล่า จากนั้นค่ะ มาทำยำอะโวคาโดด้วยกันค่ะนะคะ ด้วยการบีบมะนาวลงไปค่ะ ทำยำเหมือนปกติทั่วๆไปเลยนะคะ มะนาว ความเปรี้ยวตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยใส่เพิ่มเค็มลงไปนิดนึงนะคะ เกลือ ใส่พอดีพอดีพอนะคะ จากนั้นค่ะ คนสองอย่างนี้ให้ละลาย แล้วก็อะโวคาโดสับค่ะ ตามด้วย หอมแดงสับ คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆเหล่านี้นะคะ ให้เข้ากัน แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมฐานค่ะ ใช้ขนมปังนะคะ วันนี้ผมใช้ขนมปังแผ่นหนานะคะ ซึ่งแผ่นหนาเราก็เลยแบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็เอาไปจี่ค่ะ เอาไปจี่ในกระทะนะคะ ให้ร้อนๆหน่อยนะคะ ขนมปังเนี่ยผมใช้ขนมปังที่เราดูข้อมูลทางโภชนาการข้างซองข้างถุงได้ จากนั้นค่ะ ฐานเราคือขนมปัง จากนั้นเราก็เอายำอะโวคาโดค่ะ วางลงไปบนขนมปัง ตามด้วย poached egg นะคะ หรือไข่ดาวน้ำ เพิ่มกุ้งไปด้วยนะคะ หรือจะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะคะ จะเป็นไก่ฉีก จะเป็นไก่ชิ้นก็ได้ ราดด้วยซอสค่ะ อืม เยิ้มฉ่ำมาก น่าทานมากเลยค่ะ ตามด้วยธัญพืชสักเล็กน้อยค่ะ งาขาว งาดำนะคะ โรยผักสักนิดนึงค่ะ พอดีมีต้นหอม ต้นหอมซอยนะคะ ก็เลยเอามาโรย ตามด้วยพริกไทย อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เราทำเหมือนกันเลย ลำดับเหมือนกันเป๊ะเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ Egg Benedict แบบประยุกต์ ประยุกต์ที่ทำให้เราสามารถนับปริมาณคาร์โบไฮเดรตได้ มาดูกันค่ะส่วนผสมนะคะที่เราใช้ในการทำเมนูนี้ ตามนี้เลยค่ะ ยอดรวมทั้งหมดนะคะของปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เราได้รับก็คือ ยี่สิบเก้า กรัมนะคะ ต่อทั้งสองชิ้นเลยขนมปังโฮลวีตนะคะที่ปุ่มใช้เป็นขนมปังแผ่นหนา ซึ่งปุ่มเลือกใช้อันนี้เพราะว่าสามารถที่จะดูปริมาณคาร์โบไฮเดรตข้างถุงได้นะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณคาร์โบไฮเดรตก็เป็นเท่านี้ เรามาดูค่ะ เมื่อเราทานไปแล้วนะคะ เมื่อผมทานเมนูนี้ไปแล้ว น้ำตาลในเลือดมีการเคลื่อนไหวยังไง ปุ๋มทานไปนะคะตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะคะ ฉีดยานะคะ ฉีดอินซูลินนะคะ แล้วก็บันทึกอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ กราฟจะแสดงอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆเป็นภูเขาขึ้นมานะคะ แต่เป็นภูเขาลูกไม่ใหญ่นะคะ เป็นภูเขาลักษณะเส้นกราฟนี้นะคะ ยังคงอยู่ในระหว่างเส้น upper limit และ lower limit upper limit นะคะ เป็นเส้นที่เราจะพยายามไม่ให้น้ำตาลเกินนั้น และ lower limit ก็คือเป็นเส้นที่เราจะพยายามไม่ให้น้ำตาลต่ำกว่านั้น ทีนี้เรามาดูค่ะ ถ้าหากว่าเราทานอะไรไปแล้วไม่สมดุลนะคะ เราไม่สามารถนับ carb ได้ ไม่สมดุลกับปริมาณยากับอาหารที่เราทาน มันจะเป็นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นภูเขาลูกสูงเลยนะคะ เราจะเห็นนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่ผมทานขนมหวาน ซึ่งไม่ได้ทำเองนะคะ เราไม่ทราบว่าน้ำตรงน้ำตาลหรืออะไรต่างๆใส่ไปขนาดไหนนะคะ เลยทำให้เราไม่สามารถฉีดอินซูลินได้ได้ได้พอเหมาะนะคะ ตรงนี้ค่ะที่แรงเงาอยู่นี้นะคะ คือสิ่งที่เกินนะคะ คือระดับน้ำตาลสูงและสูงเป็นเวลานานยิ่งนานแค่ไหน นั่นก็คืออวัยวะในร่างกายเราก็คงถูกทำลายไปคงไม่ดีแน่ นี่ก็คือเมนู Egg Benedict นะคะ แบบที่เราจะสามารถนับ carb ได้นั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับเมนูต่อๆไปนะคะ ที่จะทำให้เรานับ carb ได้ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เราพลาดเมนูต่อๆไป แล้วพบกันในเมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ